นี้ฝีไม้ลายมือนะครับในการซ้อมเข้าขากันอย่างไรแล้วหรือไม่นะครับเพราะว่าเป็นที่ติดตามของแฟนบอลว่านักเตะที่เข้ามาใหม่ต่างก็มีชื่อกันทั้งนั้นนะครับมาจากสโมสรดังๆก็บอกนะครับครั้งแรกอุ่นเครื่องกับทีมตรัง FC ที่ผ่านมาวันที่ 24 นะครับ โทษนะครับวันที่ผ่านมาที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ วันที่ 24 อุ่นเครื่องกับพังงา FC นะครับเป็นครั้งที่ 2 ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องเป็นทางการเป็นธรรมดาของฟุตบอลครับเมื่อจะมีการเปิดฤดูกาลแข่งขันนะครับต้องมีการอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมเคาะสนิมกันนะครับเพราะว่าการซ้อม ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมฟุตบอลสโมสรภูเก็ต FC และพังงา FC ในการอุ่นเครื่องวันนี้ครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้รับทราบจากคุณอนุวัฒน์นะครับเชิญครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับสำหรับรายนามผู้เล่นของทั้งสองทีมครับไปกันที่ทางฝั่งทีมเยือนครับ ทางฝั่งพังงา FC ก็ประกอบด้วยผู้เล่นหมายเลข3ครับเคนนี่กาเบรียลหมายเลข8วัชรพงษ์สุวรรณหมายเลข10อนุรักษ์ ไตรบุญหมายเลข15พิทยาปานศรีสุขหมายเลข17โสพลพัดก่อหมายเลข18รณชัยสุวรรณวงศ์หมายเลข19ทาราดาเกาะหมายเลข24กฤษดากลางนรงค์หมายเลข25อเล็กซานเดอร์และหมายเลข39คริสเตียนชูกู ส่วนทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับวันนี้นั้นปรับเปลี่ยนผู้เล่นพอสมควรครับนำทัพโดยกัปตันทีมหมายเลข2ครับธีรันพันทอง ตามมาด้วยตำแหน่งผู้รักษาประตูครับวันนี้สวมเสื้อหมายเลข13นิรุตดิน นิดาฮะจากปัตตานี FC ครับย้ายมาจากปัตตานี FC ตำแหน่งของเขานั้นตำแหน่ง goalkeeper แล้วก็ได้รับเสียงโหวตอย่างล้นหลามครับจากสยามโกลเด้นบอลใน ทีมของดิวิชั่น 2 นั้นโหวตให้เขาเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับขอเสียงปรบมือให้กับนิรุตดินอีกครั้งครับกฤษดาสาแก้วอดีตนักเตะจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยหมายเลข7ดูดูจากโอสถสภา หมายเลข9ธงชัยถิงขุนทศ จากการท่าเรือแห่งประเทศไทยและหมายเลข4ครับดุรงฤทธิ์ศรีลาจากปตท.ระยองปัจจุบันนักเตะที่เอ่ยรายชื่อมาข้างต้นนี้ครับอยู่ร่วมทีมภูเก็ต FC ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ แล้วก็ในนามทีม4ครับ แล้วก็โค้ชวันนี้นั้นก็เป็นโค้ชคุณวิทูลกิจมงคลศักดิ์ครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยรุ่นของพี่เบียร์พงษ์ผิวอ่อนด้วยครับขอเสียงปรบมือให้คุณวิทูลกิจมงคลศักดิ์ด้วยครับ ตามด้วยกลุ่มสตาฟนั้นก็เป็นทางคุณปิติแซ่อุ้ยคุณประทีปจินดาพลคุณพิพัฒน์อาริกาครับส่วนขาดเหลือรายละเอียดบางอย่างต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้ตัดสินในสนามวันนี้ครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ตัดสินจากชมรมผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดภูเก็ตดีกรีครับเป็นผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย มายังเก็บตกพัดบอลจากชิดเตียนชูกู ถึงกับเดียวให้มาลูกนี้มา จังหวะถูกจับล้ำทั้งตัวครับสู่เท้าครับขยับเติมมาแดนกลางแล้วเจาะตัดออกมาแม่ยังติดแผงแนวรับของทีมเจ้าบ้าน เซตบอลมาที่ดูดู ส่วนเป็นทางด้านหมายเลข6ครับทางดูแมง ดูดู ให้ไปที่นิรันดร์พางทองมองเป้าหมายชั่งน้ำหนักมามีติดรอบ3ครับระยะปี3ปีครับความสดยังคงให้เห็นอยู่ ก็ต้องขอชมมาทางคณะบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโอ้ได้ลงจังหวะนี้ มาเป้าหมายนั้นวางไปที่ตัวรีบาวสอด โอ้ตรงตับเลย ธนาเทพดู ดูอีกครั้งหนึ่งธนาเทพโอ้และดูเหเกมอิสลามมิดเลยครับเทนี่กาเบียว แล้วก็จบ
การ MOU กันเขาเรียกว่าพันธมิตรบ้านพี่เมืองน้องนะครับในการสัญญาว่าเราจะให้ความช่วยเหลือในวงการฟุตบอลซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนนักเตะหรือการฝึกซ้อมทีมร่วมกันหรือการใช้สนามร่วมกันในบางครั้งหรือเรื่องอื่นๆนะครับถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับเป็นกำลังหลักครับเพราะปัจจุบันนั้นทีมฟุตบอลทุกทีมนะครับย่อมจะมีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่เช่นบุรีรัมย์
ขออนุญาตครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับท่านแป๊บนึงฮะ
เมืองทองหรือชลบุรีนะครับย่อมมีพันธมิตรภูเก็ต
ขออนุญาตทำท่าเซ็นแล้วก็มองกล้องหน่อยครับ
FC กับพังงาเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่เราเซ็น
ทำท่าประกาศจดปากกาไว้แล้วก็มองกล้องหน่อยครับ โอเคครับ
MOU เป็นพันธมิตรร่วมกันครับ
มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นพังงาไปแข่งนะครับแฟนบอลภูเก็ตก็สามารถไปร่วมเชียร์ได้นะครับภูเก็ตลงแข่งครับพังงาก็มาร่วมเชียร์ได้ตลอดครับถือว่าเป็นการเซ็น
โอเคทีนี้มอบ แยกไว้ก่อนครับแยกไว้ก่อนครับ
MOU พันธมิตรร่วมกันเพราะฉะนั้นทีมพังงาก็เหมือนทีมภูเก็ตทีมภูเก็ตก็เหมือนทีมพังงานะครับเขาแข่งที่ไหนเราร่วมเชียร์กันได้ครับ
พังงาเอฟซีเก็บอยู่ที่เทมี่กาเบรียล เจาะมาที่คิมมอนกำเสียบอลให้กับภูเก็ตเอฟซีกรพงษ์ชบูรพงศ์กรพงศ์ตีดออกมานิรันดร์ของเจอกระแทกลูกฟาวล์ แต่เป็น จังหวะน่าจะนอกกรอบเหมือนคุณผู้ชมครับ เหตุเกิดนั้นเกิดนอกกรอบครับไปกระแทกทางด้านหลังเลข7ครับอย่างโอสถสภาแท็กอิงหมิว ไอบี ดู ทำการวัดระยะครับ มีมอยเซ่ มาเต้นท่าแดจังกึม ดูปั่นทาง2-1ลูกไปเลยครับโอ้พระเจ้าสุดยอดเลยครับ นี่ฟรีคิกระยะ20 หลาครับของ ดูดูครับโอ้โห นี่เป็นความสามารถโดยเฉพาะครับโอ้ แล้วก็ทางภูเก็ตเอฟซีนั้นเปลี่ยนตัวผู้ เปิดมารับครั้งแรกครับ สัมผัสบอลเต็มเป้าหมายครับโอ้แล้วดูฮับบอลสวยด้วยครับ มาที่ดูดู ทางด้านกาบซ้าย ดูดู รอตัวสนับสนุนครับขยับมาดูดูโยกไหลมา ทางชิงกับทางยากินสอดมาจากแถว2ลูกนี้นี่นะทองโอ้โหดูครับมาเก็บอีกหนึ่งจังหวะมาบอลยาวไปหน่อยครับ โอ้โหความสามารถของนิรันดร์ทองยังได้โอกาสอยู่ ดูดู อยากกินเติมขึ้นมาลูกนี้จ่ายบอลสั้นสไลด์นอนเตะยังได้อยู่หลบไป2ยากินชั่งน้ำหนักเท้าขวาเปิดมาหน้าปากประตูลูกนี้เป็นทางเทนเนียลกาเบรียล แล้วบล็อกทิ้งออกมาโอ้โหดูครับป้าเทสบอลสูง มาชมกันต่อท่านผู้ชมครับลูกจากมุมวางมาลูกต่างเข้ามาโอ้โหแล้วเตะดีด้วยครับ เสียลูกจากลูกเตะจากมุมครับโอ้แล้วยิงจังหวะไหนครับจักรยานอากาศ ทำให้งานของพังงาเอฟซีนั้นต้องทำจังหวะเหมือนกันมาดูจังหวะนี้ครับปรมัตถ์กองบริสุทธิ์ ให้มาที่จอจิต บอลถูกมาไม่ล้ำหน้าด้วยปรมัตถ์ยิงแปไปมุมทางด้านซ้ายนนทพันธ์ยิงขาโอ้โหกินของง่ายครับ มีสกรีนพื้นที่หลอกขึ้นมาแล้วก็จบเกมครับท่านผู้ชมครับเกมอุ่นเครื่องของทีมภูเก็ต FC พบกับพังงา FC ครับจบเกม3-2ครับ ก็สำหรับ รายการต่อไปนั้นก็มีโปรแกรมในวันเสาร์ที่ 26